สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีเทคนิคมาบอกกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอะโวคาโดนะครับทีเนี้ยเออว่าผมผ่าไปแล้วนะครับแล้วมันไม่สุกนะครับ นี่ครับผม ผมลองชิมดูแล้วนะครับ มันจะออกขมๆนะครับผมขมๆเฟื่อนๆนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับมีอยู่สองวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีแรกให้ดูนะครับ โอเคนี่ครับ ปาดเม็ดมันออกเพื่อให้มันปิดฝาได้เฉยๆนะครับแล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับ ทัพเปอร์แวร์จะเป็น แก้วก็ได้เป็นพลาสติกก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ข้างนอกนะครับหนึ่งถึงสองวันนะครับเราก็หันมาดูนะครับทุกวันนะครับถ้ามันนิ่มก็คือกินได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้ครับ ส่วนอีกอันนึงอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปใส่หม้อทอดนะครับผม นะครับใส่ไปเลย อุณหภูมินะครับหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับประมาณ สิบนาทีก่อนนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเปิดดูกันครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ กินเลยนะครับ นี่คือวิธีกินด่วนนะครับแข็งแต่ว่าเราเอาไปใส่หม้ออบนะครับแต่ถ้าเราจะกินแบบ สดๆไม่อบนะครับ มาวางไว้แบบนี้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเราก็มาเช็คเอานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันสุกหรือเปล่า ถ้ายังไม่สุกก็บ่มต่อไปอีกครับ แต่ต้องปิดฝาให้สนิทนะครับโอเคครับถือว่าคลิปนี้ผ่านครับ